อย่าลืมที่พระเจ้าท่านสอนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรคือสอนเรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็อาการปริวัติ3อาการ12ปริวัติแรกคือลักษณะของทุกข์มันเป็นยังไง เหตุทำให้เกิดทุกข์เป็นยังไง แล้วก็ สภาพของการ ละเหตุทำให้นิโรธเกิดเป็นอย่างไร แล้วก็มรรคคือหนทางที่จะทำให้เห็นสภาพพวกนี้หมด มันคือการดำเนินไงท่านก็เลยยกความเป็นกลางของอารมณ์ขึ้นมาก่อน ไม่หย่อนไม่ตึง เห็นความหย่อนความตึงหมายถึงว่ามันเซไปด้านในด้านหนึ่ง หย่อนตึงนี่ปุถุชนหลงไหลจะไม่รู้ตึงไปมองไม่เห็นไม่ชัด แต่ถ้าเราอยู่เป็นกลางปั๊บเราจะเห็นสภาพธรรมชัดคือเห็นมันไม่ความไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าไปยึดในความไม่เที่ยง ยังไงก็ตามความไม่เที่ยงจะตั้งอยู่ไม่ได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา นี่พอเห็นสภาพความไม่เที่ยงและอะไรมันไปยึดความไม่เที่ยง ก็พอมีอวิชชาปั๊บมันก็ทะยานอยากออกไปเรื่อยๆเลย นั่นแหละ ตัวอวิชชาตัวดีเลยตัวทะยานอยากตัวที่วิ่งออกไป เพราะนั้นเราเกิดมาจากอวิชชาอย่าเชื่อมัน ถ้าเชื่อมันจะติดทันทีมันก็ว่าอย่างง้นอย่างนี้ตลอดเวลาผู้ที่ปฏิบัติละเอียดเราจะรู้เลยว่ามันเชื่ออะไรไม่ได้ทุกอย่างตัวอวิชชานี่ มันไม่ใช่ความรู้แจ้ง พอรู้ก็ต้องมันละ ทุกเนี่ย มันกำหนดรู้ไปทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเช่นนั้น อยู่ดีๆไปเดินจะเตะไอ้เสามันหายไป หายไปเดี๋ยวก็มีเสาต้นอื่นขึ้นมาแทนที่ <laughs> นั่นว่านี่อะไรก็ขัดเคืองไปหมดหรือพอใจไปหมดไม่ได้ สภาพธรรมเป็นไปตามเหตุปัจจัยร้อนก็รู้ว่าร้อน ก็มันก็ต้องพิจารณาว่าอะไรมันทำให้ร้อนอ๋อไอ้อวิชชามันทำให้เกิดมาแล้วก็เลยร้อน อวิชชามันก็ปรุงไปเนี่ยเขาอยากให้มันเป็นอย่างที่ต้องการก็ไม่ได้สมหวังจริงชาติแล้วชาติเล่าที่เป็นอยู่หลายกับหลายกัน ไม่รู้จักจบคว้าไปจากข้างนอก ไม่คว้าเข้ามาข้างใน ไม่แต่นี่มันก็มีทฤษฎีที่มหาวีระก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ เขาทำความรู้สึกว่าในเมื่อความรู้สึกมันเป็นเช่นนี้สรรพสิ่งก็เป็นเช่นนั้น ก็เลยปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นเช่นนั้นไปแล้วก็มาว่างอยู่ อย่าลืมว่าว่างเนี่ยมันพอว่างปั๊บถ้ามันขยับมันก็จะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือเป็นจิตกับเจตสิก ถ้ามีจิตอยู่อย่างเดียว บอกว่ามีจิตอย่างเดียว แล้วไม่มีเจตสิกจิตลอยเคว้งคว้างแทนเอาจิต ก็ถ้าอย่าง อะไรล่ะ ออกซิเจนอย่างเดียวเงี้ย เป็นฝนไม่ได้ เราบอกธรรมชาติเป็นออกซิเจนแต่ออกซิเจนมันไม่มีจิตวิญญาณครอบครองนี่ ออกซิเจนมันเป็นรูป เล็กด้วย ถ้ารูปใหญ่ขึ้นมาอาจจะเป็นก้อนหินก้อนดินก้อนอิฐอะไรเงี้ยรูปที่ใหญ่ขึ้นมาสีเขียวสีแดงในรูป ก็มีอุปทายะรูปอะไรรูปก็อธิบายกันไปเนี่ยก็เป็นศัพท์เป็นแสงกันไป แต่ความรู้จริงที่เราเป็นก็คือนี่เรารู้มาจากเนี่ยเรารู้สภาพที่รู้อยู่ ถ้าหากเรารู้ความเป็นจริงมันจะเกิดความเบื่อหน่ายและคลายความมันจะเบื่อหน่ายได้ยังไงลักษณะของทุกข์เป็นไงสมุทัยเป็นไงนิโรธเป็นไงมรรคเป็นไงต่อจากนั้นก็มาปริวัติที่สอง 4 คูณ 3เป็น12มันเป็น3ปริวัติ4 3 12วัฏที่1คือลักษณะนั่นแหละของอริยสัจ4เรารู้แล้วเป็นยังไง พอรู้เป็นยังไงปั๊บทุกข์มีไว้เพื่อกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง แล้วก็ มรรคยังให้เกิดเพราะมรรคยังให้เกิดเราจะเห็นสภาพทุกข์แล้วก็จะไปละที่เหตุแห่งทุกข์แล้วนิโรธมันก็จะเกิด นะมีแต่การละละละแล้วไปติดอะไรอยู่ก็ต้องรู้ว่าละไม่หมดมีจุดมีต่อมยังไงก็ต้องรู้ ต้องรู้แล้วทำไมไม่รู้ก็เพราะมีรู้ไง เพราะฉะนั้นบางคนจะบอกว่าถ้ามันไม่ อย่างที่คุยกับโยมเมื่อวานนี้โยม อ้าวลืมชื่อโยมชื่อ
ป้ายินดี
ป้ายินดีเนี่ยโยมยินดีเนี่ยโยมป้ายินดีเนี่ย คุยกันถึงเรื่องว่า ถ้ามันไปว่างอยู่แสดงว่ายังมีอยู่มีจุดมีต่อมอยู่ แต่นี่เขาบอกว่าเอ้ามันต้องว่างอยู่ที่มันต้องสว่างหรือมันต้องอะไรอย่างเงี้ยบอกสติไปเกาะกับอะไรจะติดตัวนั้น สติมีรู้ว่าละรู้ว่าปล่อยวางจากเหตุ สติรู้ว่านิโรธเกิดดับวางละจนไม่เหลืออะไรเลยสติก็รู้ว่าสภาพที่ไม่มีอะไรเลยคือนิโรธที่ทำให้แจ้งเนี่ย มันไปถึงสภาพที่ไม่มีอะไรเหลือเลยไม่มีต่อมไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็เพราะมีสติจึงรู้ว่ามันไม่มีต่อมไม่มีอะไรแต่ถ้าเราล้างสติว่ามันต้องมีสตินะสติน่าจะเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นสัมมาสติ สัมมาสติมีไว้เพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางเข้าไปสู่ความไม่มีไม่เป็นซึ่งพระพุทธเจ้าพูดถึงนิพพานเนี่ยอายตนะที่ไปสัมผัสกับความไม่มีไม่เป็นมีอยู่จริง เพราะนั้นสติอย่าไปล้างไว้สติให้รู้ตามความเป็นจริงเพื่อการละการวางการปล่อยถ้าสติเป็นล้างโดให้มันรู้อยู่มันตัวสติก็จะกลายเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นสภาพว่างเอ่ยสภาพอะไรเอ่ยที่เขาพูดถึงเพราะพระเจ้ายังไม่กล้าพูดเลยว่านิพพานเป็นสภาพยังไงให้เป็นปัจจตังรู้ด้วยตนเองให้อายตนะมันสัมผัสสัมพันธ์ปฐมเทศนาเรื่องนิพพานคืออายตนะที่สัมผัสกับความไม่มีเป็นแต่นี้เราบอกว่าอายตนะที่ว่าเนี่ยคืออย่างไรหรือ อายตนะที่ว่านี่คืออายตนะของพวกที่เกิดเป็นเปรตอสุรกายคือทำกรรมไปเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกาย ยึดมั่นในนั้นจึงเป็นอย่างนั้น จึงมีสภาพอย่างนั้นจึงเป็นอย่างนั้น พวกเปรตอสุรกายอันนี้พวกอบายภูมิสัตว์นรก แล้วก็สัตว์เดรัจฉานด้วยสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานสี่ภูมิอันนี้เป็นพวกยึดมั่นในนั้นในสภาวะเช่นนั้นจึงส่งผลเป็นอย่างนั้น พวกยึดมั่นในแบบมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้จึงกลายมาเป็นมนุษย์อันนี้คือดีขึ้นมา จากภูมินั้นแล้วก็มนุษย์นี่ สามารถรับรู้ได้พร้อมกลับมาเป็นเทวดา เทวดาพรหมไม่จริงเทวดาแต่ว่าพรหมละเอียดกว่าเพราะพรหมไม่อยากยุ่งกับใครใช้อารมณ์ยึดมั่นในความเป็นหนึ่ง เห็นไหมยึดมั่นในอารมณ์แสดงว่ามีกรรมในการยึดมั่นไปอยู่กับจิต พอจิตเป็นเอกตาหรือเอาอารมณ์อรูปฌานก็เอาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งมาเป็นอารมณ์ แต่นิพพานเนี่ยมันต้องละเอียดกว่านี้ คือความสัมผัสกับความไม่มีไม่เป็นไม่ยึดมั่นในอารมณ์ใดเลยไม่มีอารมณ์ใดเลย แต่นี่จินตนาการเนี่ยพอมันมีสมมุติปั๊บเขาก็มีสภาพบอกว่า ในเมื่อไม่มีรูปนะสัญญาณวิญญาณแสดงว่ารู้อยู่ว่างอยู่มันคือแต่มันไปติดในสติยังรู้ว่าว่างอยู่ แต่ทำยังไงให้สติมันรู้ว่าไม่สัมผัสกับความไม่มีไม่เป็น เพราะถ้าสัมผัสกับความมีความเป็นเมื่อกี้มันติดพรหมเห็นไหม ถ้าเทวดาก็มีหิริโอตตัปปะ ยึดมั่นในหิริโอตตัปปะมีความละอายชั่วกลัวบาปก็เลยเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้ายึดอารมณ์ที่เป็นหนึ่งก็จะไปเกิดเป็นพรหม อาจจะไปตอนตายก็ได้ไปเกิดเนี่ยอาจจะตอนตายไปเป็นเทวดาก็ได้อาจจะตอนตายไปวัดหมูไปเกิดเป็นพวกสัตว์ อยู่ในอบายภูมิสี่คือ สัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน แล้วก็พวกที่ ได้อารมณ์ของความเป็นมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ทุกความคิดทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาที่บอกว่าระวังตอนตายถ้าเราคิดถึงอะไรมันจะไปภพภูมินั้น เพราะนั้นสำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะทำบุญทำอะไรมาเยอะแยะ แต่ไปทำแล้วหลังจากนั้นก็จะมีอันอื่นขึ้นมากรรมมันเป็นอจินไตยมาก เราจะแก้กรรมก็แก้กันอย่างนี้เนี่ยไม่จบหรอก เพราะฉะนั้นถ้าจะจบมันมีนิพพานที่เดียวซึ่งมันไม่มีความปรุงแต่งมันหมดความปรุงแต่งเพราะฉะนั้นจิตเจตสิกเข้าไปนิพพานไม่ได้จิตเจตสิกเป็นอนัตตาอย่างหนึ่งรูปเป็นอนัตตาอย่างหนึ่งที่เป็นอยู่เมื่อกี้อธิบายแล้วเขาก็เป็นเขาอยู่อย่างนี้ นะแล้วก็มีขบวนการที่มันเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นไม้เป็นหินเป็นเหล็กเป็นไฟก็มีเป็นต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นไม้เอาไม้มาทำอย่างนี้มาทำศาลาอย่างนี้ มันก็เป็นของมันเป็นตามธรรมชาติของมัน ส่วนเจ้านิพพานนี่นิพพานนี่ที่เป็นอนัตตาซึ่งไม่มีวิบากเหตุที่ไม่มีวิบากเพราะไม่มีจิตกับเจตสิก เพราะฉะนั้นบอกว่าจะเอาจิตเข้านิพพานเป็นไปไม่ได้ไง เพราะศึกษาแล้วเพราะถ้ามีจิตเดียวมันก็ไปรับรู้ นี่บางคนก็เลยที่ไปคอมเมนต์เมื่อ2วันนี้เป็นผู้ชายคนเขาบอกว่า มันจะไปรวมกับธรรมธาตุแท้แล้วเป็นจิตเดิมจิตแท้เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นพระพุทธเจ้ามากลับมาเกิดอีก คือจิตตรงนั้นแหละ เมื่อไปรวมกับธรรมชาติไปสู่อันแท้จริงเราเลยคอมเมนต์ว่าผิดไปแล้วท่านไม่เข้าใจท่านไปหาตำราเทียบออกมาแล้วเมื่อเช้านี้ก็ออกมาเจออีก ก็เลยพูดถึงเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานนี้ ว่านิพพานไม่มีวิบากเพราะ มันไม่มีต่อมไม่มีจุดไม่มีให้เกิด เราตายด้วยความไม่มีไม่เป็นอายตนะเราสัมผัสกับความไม่มีไม่เป็นเราตายด้วยอันนั้น เราจะไม่ผุดไม่เกิดถามบอกว่าคนธรรมดาทำอารมณ์ฌานได้อารมณ์ฌานเป็นเอตคตาก็ยังไม่ได้เป็นพรหมต่อเมื่อตายจากคนธรรมดาที่ทำอารมณ์ของพรหมจึงไปเกิดเป็นพรหม ใช่ไหมถ้าเราทำอารมณ์นิพพานได้แล้วก็ไปเกิดในนิพพาน อารมณ์นิพพานเป็นยังไง ไม่มีสภาพที่มีเป็นไม่มีเวลาไม่มีการไม่มีที่มาที่ไปชั่งตวงไม่ได้ อันนี้คือนิพพานไม่มีจิตเจตสิกแล้วก็ไม่มีรูปด้วย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้อาการเนี่ยพอบอกว่าเขาจะมาอธิบายของตัวอวิชชาหรือตัวจิตที่มันเริ่มต้นมาเนี่ย มันก็เริ่มมีอาการเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใน5อย่างนี้แล้วมันเที่ยงไหม เมื่อก่อนพระอาจารย์ก็คิดว่าเราเพราะเรามีวิญญาณมีจิตมันจึงไปรู้พวกนี้พวกนี้ แต่มันไปเกิดตัวไหนมันจะแสดงอาการ5อย่างนี้มา ซึ่งจริงๆพระเจ้าท่านละเอียดมากท่านรู้เลยว่ามันเกิดทีละอันละอันละอันที่ซ้ำไป